ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กราบยินดีต้อนรับทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง Mr. Wood X2 นะครับผมกับเกม Ark Ultimate Mobile เช่นเคยนะ วันนี้ก็มีตัวเท่ๆอีกหนึ่งตัวนะที่จะแบบมาแนะนำเลยนะ ทุกคนก็ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะชอบอยู่แล้วนะสรรพคุณของมันก็ไม่ต้องเอ่ยอะไรมากมายตัวมันเทพอยู่แล้วนะ ก็คือจะเป็นกีก้านะตัวนี้บอกเลยว่าผมแบบค่อนข้างแบบชอบอยู่นะเวลพันไปเลยนี่กีก้าแบบโคตรเท่ทุกคน โอเคแป๊บนึงกด force tame ไม่ติดนี่จะมีลายด้วยนะไม่ธรรมดานะบอกเลย เดี๋ยวรอมันวนมาอีกรอบหนึ่งแล้วกด force tame นี่ เป็นกีก้าอานะทุกคนนี่อา Giganotosaurus นะนี่เห็นไหมมันมีลายตามตัวเป็นสีด้วยนะไม่ได้กระจอกนะตัวนี้บอกเลย นี่เฮ้ย damage ก็ up ขึ้นค่อนข้างที่จะดีเลย โคตรผ่านบอกเลยตอนนี้โคตรร้อยแรงแน่นอนไม่ต้องสืบ damage ไปที่ 29,000 นะ น้อยกว่าตัวเก่าที่ผมเสกออกมาทดลองอีกตัวเก่า 30,000 กว่า ประมาณนี้ก็น่าจะเทพอยู่นะ แล้วก็มีกีก้าตัวนี้ด้วยแต่ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ตัวนี้ มันจะเป็นกีก้าเทคนะตัวนี้นี่ไซส์ก็จะประมาณเท่ากันเลยนี่เทคกีก้านะตัวนี้ข้อเสียก็คือ stamina ลดเร็วไปหน่อยนะเห็นไหมลดเร็วมากแล้วก็วิ่งช้านะ damage พี่แกอยู่ที่ 1,900 เองแล้วก็กัดจริงๆก็ไม่ได้แรงมากนะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวไปทดสอบกันหน่อยละกันสำหรับกีก้าตัวนี้นะว่า damage มันจะแบบรุนแรงขนาดไหนแต่ไม่มีท่าอะไรเลยนะท่าก็เหมือนตัวป่าปกติเลยมีคำรามนี่ stamina ก็ลดค่อนข้างเร็วอยู่สำหรับตัวพี่แกแต่ผมว่า damage น่าจะแรงพอสมควรนะเดี๋ยวเราลองไป test damage กันหน่อยละกันโอ้โหเดินมาตั้งนานกว่าจะเจอไดโนเสาร์นี่ก็มันก็ปกติอยู่แล้วนะสำหรับกีก้านะตัวป่ามันก็ไม่ขนามือพี่แกเฮ้ยแม่งฟุกมาเจอไททันเฉยเลือด 230,000 หรือ 23,000 ไม่รู้ เดี๋ยวลองหน่อยแล้วกันฮิวเลือดก่อนโอเคมาเอ้ยขี้แตกขี้แตกนี่ ดูดิว่าจะรุนแรงแค่ไหนเฮ้ยไม่สะเทือน ไม่สะเทือนพี่ไททันเอ้ยเอ้ยแต่มีเลือดออก ซึมซึม เลือดออกเลยนะไททันพี่จะตายนะไททัน พี่จะตายเลยนะนี่ ไม่กี่ทีไททันก็โอ้โห คุยกับรากมะม่วงเฉย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะผมว่า ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอตัว กัดกีก้าไม่กี่ที มันต้องเอามาทดสอบกับบอสต้นไม้นะเพราะแบบ หลายตัวที่แบบผมเสกมาก็เอามาทดสอบกับบอสต้นไม้นะ ผมก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวนี้มัน damage ประมาณไหนนะ พอเราแบบเอาตัวเดิมๆแล้วก็เลเวลเดิมๆมาแบบทดสอบนะ มันก็จะได้แบบค่าพลังที่แท้จริงของมันนะว่า มันเทพขนาดไหนโอเค แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นอัลฟาคาโน่นะ เลือด 8,000 น่าจะทีเดียวตายหรือเปล่า มาดูกัน ไม่เหลือ เลือด 8,000 จะมาต้านทานกีก้าเราได้ยังไง มันคนละชั้นกัน นี่ นี่ ไม่คานามือเดี๋ยวผมลองเสก ตัวเหมือนของเรามาสัก 3-4 ตัวดิว่า ไหวหรือเปล่า หรือพันนะ โอเค มาเรากีก้าทั้งหลาย เฮ้ยมันก็โจมตีผมอยู่นะผมกัดไปทีนึงเฮ้ยไม่ตายว่ะ นี่เฮ้ยค่อนข้างอึดอยู่นะทุกคนนี่ ตัวเหมือนผมเลยลายตุ๊กแกนะ <laughs> กีก้าลายตุ๊กแกนี่ เลเวลพัน ก็กัดไม่กี่ทีก็ร่วงนะ ก็ถือว่าแรงอยู่แล้วก็ตัวมันก็ ถือว่าอึดอยู่นะไอตัวแบบเรายังไม่ได้จับครอบครองเลยเป็นตัวที่เสกมาเดิมๆก็ถือว่า กัดหลายทีอยู่ เลือดมันก็หลายหมื่นอยู่นะ ตัวป่าก็ไม่ต้องพูดถึงทีเดียว ร่วงแน่นอน นี่คำรามไปก่อน กีก้าตุ๊กแก ชื่อใหม่เท่ปะล่ะตุ๊กกีก้าลายตุ๊กแกใครอยากได้ก็ ทักมาขอทางแฟนเพจได้นะนี่ ลายตุ๊กแกสวยๆเลย ใครอยากได้สีอะไรก็แบบเสกมาเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้แบบสีที่เราต้องการนะ นี่สีนี้ก็ได้อยู่ตุ๊กแกเหมือนเลย เดี๋ยวเราไปลองลิงบอสกันไหม ลิงบอสสีแดงนะ ว่ามันจะกัดกี่ทีนะสำหรับกีก้าตัวนี้ มาครับผมลิงบอสเวล600ไปเลย ตัวเดียวก่อนนะลองดูปาบทีหนึ่งเฮ้ย ก็ ถือว่าเบาอยู่นะทุกคน ที่เราแบบสัมผัสไปพวก ทีเวกมาก็เหมือนจะแรงกว่านี้หรือเปล่า เนี่ยใครอยากได้ element ก็เสกลิงบอสมาฆ่าบ่อยๆจะได้ element เยอะ ก็ไม่ได้แรงมากนี่หว่าสำหรับกีก้าตัวนี้นะ ผมรู้สึกเหมือนว่า ไอ้เจ้า ไอ้นี่เราจะแรงกว่าเยอะนะ เจ้าทีเร็กเทคคลิปที่แล้วเลย แล้วก็3คอเทคผมว่ามันแรงอยู่นิดหน่อยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเท่นะทุกคน เดี๋ยวลองบอสต้นไม้เลยจบรับจบแน่นอนบอสต้นไม้ มาทุกคนแมตช์สุดท้ายนะ นี่บอสต้นไม้ ตัวดีตัวเดิม ออกมาแล้วออกมาแล้ว กัดก่อนได้เปรียบกัดก่อนได้เปรียบ ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยลูกพี่ นี่เห็นไหมผมกลับไปก็ หลายทีอยู่นี่ อันนี้ก่อนมันจะออกมานะผมกลับไปแล้วไงมันเลยแบบออกมาแล้วก็จะตายเดี๋ยวลองแบบ เลือดเต็มๆดูดิว่ามันจะ ขนาดไหนนะ โอเคกำลังก่อตัวขึ้นมา นี่รอสักครู่ โอเคจะได้แบบรู้เลยว่า damage มันแรงแค่ไหน มา เฮ้ย เหมือนจะตีบอสต้นไม้ เข้ากว่า ทีเล็กนะเหมือน จะแรงกว่าอยู่นิดหน่อยนะ damage ก็ ราวๆกับ ฟรีล็อกประมาณนั้น ผมว่าความรู้สึกผมนะ น่าจะเท่ากับฟรีล็อกเลยความแรงนะ นี่มันลดเยอะนะนี่ ไม่ได้แบบลดน้อยนะเยอะเลยนะเห็นไหมลดเป็นคืบเลย เฮ้ย หรือว่าเพราะ ผมว่าเพราะไอ้นี่แน่นอนเพราะเลเวลมันเยอะกว่าตัวที่เราเสกมาไง ไอ้พวกทีเล็กอะผมเสกมาตอนผมเสกนะ เอ้ยแป๊บนึงผมเสกมาแค่เวล800นะ แต่ตัวนี้มันออกตอนออกมาก็คือแบบเลเวล 1000เลยนะก็เลยแบบ มันจะโหดกว่าชาวบ้านนิดหน่อยอยู่ เพราะเลเวลมันที่ตอนออกมาก็คือเยอะไงนี่ ตอนเป็นของเราแล้วก็เลเวล 1,500เลยนะ มันก็เลยแรงแบบผิดปกตินะแต่ damage มันก็น่าจะอยู่แบบ tier เดียวกับไอ้นี่แน่เลย tier เดียวกับพวก ทีเร็กเทคที่เราเสกมาคลิปก่อนนะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเดียวกันนั่นแหละเต็ม10ก็ ผมว่าให้9นะเท่ากับทีเร็กเทคเลย ความแรงก็ตอนนี้ก็อันดับเดียวกันหมดเลยนะ ประมาณนี้แหละมันก็แรงประมาณนี้แหละ มีใครบ้างว่าตัวไหนบ้างว่าที่แบบ damage แรงกว่าไอ้พวกตัวนี้นะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ยกเว้นบอสนะ บอสไม่นับนะ บอสมันก็แรงอยู่แล้ว เลือดมันเยอะอยู่แล้วนะไอ้พวกบอสอ่ะ นู่นบอสผมมี2ตัวนะ บินโง่ๆอยู่ เมจิกคอกับ ไอ้นี่ มังกรบอส แล้วก็มีไอ้นี่อีกตัวนะ ที่อยู่ที่บ้านก็คือเป็น ลิงบอสนะ มันติดบ้านผมอีกแล้ว ผมเพิ่งเอาเมจิกคอออกมา และไอ้ลิงบอสมันก็ดันไปติดอีกตัว โอเคครับผม ก็สำหรับ กีก้าลายตุ๊กแกตัวนี้นะ ใครชอบก็สามารถมาขอลิงก์ได้นะครับผม สำหรับโค้ด เสกเจ้ากีก้าตัวนี้นะครับผม ในแฟนเพจนะ ก็แฟนเพจก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็สามารถ ทักมาขอได้นะ แต่ถ้าตอบช้าก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย